สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่
ไปลูกไป เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะลูกนะ
ไม่เอา
รีบรีบพูดด้วยลูก
ไม่เอาไม่เอาไอ้ไม่ถอดนี่มันชุดของไอ้ ทำไมเจ้าพี่ถึงทำกับไอ้แบบนี้ไหนบอกว่ารักไอ้ไงทำไมถึงไล่ไอ้ได้ลงคอ
เพราะนางเอื้อยไงลูก มันทำให้พ่อ แต่พระโอรสต้องเกลียดพวกเรา
ถ้าปล่อยให้มันมี
ถ้าปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ถึงไอ้จะเข้าวังไปได้มันก็หาวิธีแย่งไอ้คืนไปอยู่ดีอะไรแย่งกลับคืนไปอยู่ดี
ยังไง ไม่ได้
ทางเดียวที่ทำให้เรื่องนี้มันจบ คือมันต้องตาย ตายแบบไม่เหลือซาก ให้รกแผ่นดิน
พูดนะพูดง่าย ปึ๊ดฟัดเหมือนทำ
แล้วจะทำยังไงล่ะแม่
<laughs> ตายหมด มันก็มีทางอยู่ ก่อนที่แผนการของเราจะมาถึงเข้าใจไหม
เดี๋ยวบุญขนจัดให้
รอรับด้วยว่ะ
พุ่งไปเลยเดี๋ยวค่อยออกเอา
เฮ้ยดูทำท่าอะไรเนี่ยทำท่าอะไรเนี่ยท่าเนี้ย ท่าอะไรวะเนี่ย
โอ้ยอันเนี้ยแต่ก่อนไอ้บุญโคน
เอาไป
มองแม่ไว้
มองแม่ไว้มองแม่ไว้
หมุน
หมุน จ๋าแม่
จ้าแม่
เออ เองน่ะ
อย่ามองคนอื่นเลยลูก ไหนแม่
มองป้านี่
มองป้าปูมองป้าปูคนเดียว
แล้วบอกจ้าแม่ จะหมุนตัวแล้วมองป้านะ นางอ้าย เอ็งมารับพวกข้าแล้วหรือ อะไร มีอะไร
ไม่ยิ้มไม่ยิ้มนะแม่
ใครไม่ยิ้ม
อ๋อ
โมไม่ยิ้ม
อ๋อไม่ยิ้มแม่ยิ้ม
โมไม่ยิ้มหรอก
แล้วแม่
เราอุตส่าห์ดีใจ
อะไรมีอะไร มันเกือบหลุดขำเมื่อกี้
โอ้
เป็นไทย
เอา
อยู่ใต้ต้นไทร
กางเกงอ้ายไป แมทกับ
เชื่อแม่
ไม่มันคือสมัยก่อนเขาไม่ค่อยรู้ไงว่า contrast สีมันเป็นยังไง
อะไรก็แล้วแต่เจ็บเจ็บ
เขาบอกว่าสีแบบอย่างเงี้ยคือรวย
สีเป็นแบบเด่นใช่เพราะว่าเสื้อผ้าสีจะเอา
เรื่องจริง
เพราะว่าเสื้อผ้าสีแสดๆอ่ะ มันจะซ้อมยาก
อายลูก แม่หมอทำเสร็จแล้วไปดูลูกไป
วางเงา โซโม่เงาเออ
ถ้าสิ่งที่ไอ้ ก็ระวังเงาไงก็ต้องขยับอย่างนี้ถ้าสิ่งที่ไอ้จะทำ ก็นี่ไงพอบอกว่าลงปุ๊บระวังไฟอยู่นี่เลย ได้ปะ
โซเลิศ โซโม่ต้องพูดกับโซเลิศ
ไป เล่นกันดีกว่า
ตายแล้ว
แม่ก็ว่าอยู่ทำไมตอนนั้นเอื้อยถึงเดินผ่านแม่ไปเลย
ผ่านแม่ไปเลย
โอ้แม่เป็นผีแม่นี่
แม่ก็เลยไม่กล้ารบกวน
ไอ้นั่นน่ะมันลง
ไม่ได้
แม่
ลงก่อนเดี๋ยวขางอ
อุ้ยแล้วอยู่ทำไม เฮ้ย ยกมือมาเยอะแล้วแวบ
ฟังไฟไม่เหรอ
นี่จ้ะ
สร้อยที่พ่อฝากมา ฝากให้แม่สร้อยที่พ่อฝากมาให้แม่ แม่ขอส่งต่อให้ลูกนะ ลูกเก็บเอาไว้นะลูก อ้วกทางนู้นลูกไม่เป็นไรลูก ตีแม่ลูก
แม่ เป็นยายนะ
ไม่เอาได้ไหมพี่เดียวแม่กำลังจะมีหลาน
อย่างนี้ก็เอา
แม่กำลังจะมีหลานแล้วลูกตั้งครรภ์จ้ะ
ที่ไหนจ๊ะแม่
โอ้จะเปลี่ยน
หนูอยู่อย่างนี้ยาวเลยเนาะพี่เดียว
นี่สลับตัวนี้ไง
ไปไหนก็เจอ
หน้า
เรา
ไหนพอแล้วโทษถึงนี้
ลองก่อนนะเอาอีกลูกมาพี่
กลางขาอีกต้น
อะไร
ปุ๊บจับมือแล้วหลับตาก่อนจึง ปุ๊บ เสร็จตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เอื้อยแม่กำลังจะมีหลานแล้วลูก ลูกกำลังตั้งครรภ์ จริงเหรอจ๊ะ จับท้องจับท้อง
หนูตั้งชื่อแล้วจ้ะ
มาจริง
แม่จ๋า
ครับ
คัดเครื่องบิน
บอกแล้วว่าเครื่องบินดีเลยโอ้โห
มาอีกบ่อยหน่อยมาอีกหน่อยวะ
ไหนว่าเลือกข้าไง
ไหนว่าเลือกข้าง
พูดวีโอ
เสียงดัง
โอ้เสียงดังเหลือเกินกูไม่ได้ยินเลยโอ้ไม่ต้องกระเดือกมา
ไม่ต้องเดือดแล้วไม่ต้องเดือดแล้ว
มึงไม่ต้องพูดกันได้มือถือมึงก็มี ถ้ามึงไว้อย่างนี้กูไม่ต้องเล่นก็ได้มั้ง
ก็
เสด็จพ่อ เรียกลูกมามีอะไรหรอพระเจ้าค่ะ
พรหมทัต พ่อว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่พ่อจะส่งต่อบัลลังก์ให้กับลูกต่อไป
เสด็จพ่อ
ลาย
ใครลายใครดังวะ
ลายใครดัง
อะไรอยู่ อะไร
แม็ก
ดีใจไหมจะได้กลับเดี๋ยวเดินก่อนพี่สุยพี่ไหมไม่เดินเลย โอ้ย
มากลับ
เพราะสิ่งที่เราลืม คือเราลืมรักตัวเอง เพราะฉะนั้นเราจะบอกพ่อตรงๆแล้วก็จะกลับบ้านของเรา เป็นไงเป็นกันเนาะ
ดีแล้ว
ดีนะ
ดีแล้วล่ะ
ดีดีกว่าผม
ใช่ผมมันไอ้นั่น
หนูก็เดินหนูจับได้ เออ ไม่ถ้ามันเกี่ยวหนูก็เอามือขึ้นมาจับได้
ใช่ใช่ใช่
ดีนะ
เยี่ย
โอเคอ่ะดึงแล้ว
ไม่รู้ว่ามันจะไกลขนาด
จับม้า
มันไกลไง
เป็นไงดีไหมครับดีไหม
ฮะ
สนุกดีสนุกดี
รับหลังไหมเดินไป
ฮะอะไรออกถามว่า
จะ
ไม่เราเมื่อกี้ที่เตะหมาทำให้
ถามว่าเป็นไงสนุกไหมครับ
เอาเหรอไปโดนขาเลยเหรอ
อะไรใครกระทุ้งท้องม้าไปเตะขากระทุ้งขาน้องทำไม
เพราะว่าโดนขามันไม่โดน
หลักฐานขาแดงเลย
เออเขาให้กระทุ้งม้ากระทุ้งขาเลย
อ๋อใช่นี่ว่าเดียว
ใช่เนี่ยขาหนูเอง สองข้าง
ไม่ได้เลยเรา เห็นขาน้องเป็นขาไอ้ท้องหมา
แล้วก็ หิวแล้วสิ
หิวแล้วสิ
ลุกขึ้นมานะนี่ก็ทำท่าไม่สนใจทำท่ากินน้ำไป ป้าเดี๋ยวเราก็แกะกองฟอนปุ๊บแล้วก็โยนไป ปับ กับผ้าเพิ่มปุ๊บโยนนี่ก็มองเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะมันทำอะไรนี่ก่อนนี่เขานั่นนะปุ๊บดูช็อตเขาถอดเสื้อออกปุ๊บ
ครับ
มองเขาก่อน ค่อยๆก้มค่อยๆก้ม
จะทำอะไรน่ะ
หยิบมับ
เราจะไปหาปลามาให้เจ้าแดกไง
จับปลาได้ไง
ลูก
เดินไปเถอะไม่ตายหรอก เดี๋ยวตายได้อดนะ
ยืดไปก่อน
ให้มันเป็นแมนๆหน่อยเด็กฟึบฟึบฟึบจุ๊บจ้ะจุ๊บปุ๊บแล้วก็ลุกปุ๊บแล้วก็เดินไป แล้วก็มาอย่างงี้
เขาก่อน
อ่ะ ดื่มดื่มไปเถอะอย่างเงี้ย
อย่าไปพูดดื่มปุ๊บ
เอามองหน้าเลยแบบ
เขาใส่หน้าใส่หน้าไม่เอา
ใส่หน้าไม่เอา
ใส่หน้าไม่กินอ่ะ
ใส่หน้าไง
โอ้ยดื่มดื่มไปเถอะ ดื่มดื่มไปเถอะดีกว่าอดน้ำตาย อย่างเงี้ยมาไม่ใช่เงี้ยเงี้ยงงเงี้ยเดินมันเป็นแมนหน่อยแม่
หิวแล้วสิ
กินน้ำต่อใจ
น้ำไป
ครับ
ไม่ได้โยนมึงโยนทำไม
เอา
เขาแค่ให้ทำท่าถอด
เอาอ๋อ
แล้วก็นิ่งไว้
ไปต่อไม่ได้
ถอดเลยเปล่า
มาเลย
งมหาปลาใช่ไหม
งม
เอ้ยไม่มุด
เดี๋ยวก่อน งมอะเข้าใจคำว่างมไหม งมคือเอามือ
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ชัดชัดชัด
ไอ้นี่หน่อยลุกเหรอ
โนลินลุกขึ้นยืน
หลังหน่อยครับ
น้องไอ้โอ้
โอ้โอ้
ครับนี่หน่อยไปนี่หน่อย
หันหลังหันหลัง
รองเท้าไปไหนวะ
พอ
ตอนนั้นแหละ มือซ้ายมือซ้ายมือ
คิด เขาน่ารักดีนะ เขาหาปลาให้เรา
ซ้ายมือตัวเองหันซ้ายมือ
บิดหน้ามานี่บิดหน้ามานี่
จ้องไว้เห็นแล้วเห็นปลาแทง เดินหน้าไปเดินหน้าไป เดินหน้าไป
โอ้โหนี่
นั่นแหละพอเอา หันซ้ายซ้ายซ้าย หาไปเห็นปลาแล้วเอา หันกลับมา
ตัวหาไปนี้นะ
อยู่ริมตะลิงแทงตะลิงเลย
เรียบ
ไม่ได้ไปหลังหันซ้าย
ครับ
รองเท้าหายไปแล้ว
ไม่ใช่คือ
รองเท้าหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เวียนหัวหมดไม่รู้ฟังใครนะเป็นไร
หินตำเท้าครับพอดีดำน้ำมา
ปลาลง
ไหน นี่ครับเข้าไปข้างใน
โอ้โห
เลือดออกมาหมดแล้วฮะแต่เมื่อกี้ลงน้ำไปรองเท้าหายสักพักดำเจอหมดแล้ว สนุกสนุกฮะตอนนี้ เสียดายที่พระธิดาไม่ลงไปดำกับเราเนาะ เสียดายมากเลย นะว่าพระธิดาเขาบอกเขาว่ายน้ำเก่ง นะเขาบอกเป็นนักว่ายน้ำมาก่อนตอนเด็กๆนะพระธิดาโนรินเขาบอกเป็นนักว่ายน้ำมาก่อนตอนเด็ก เขาก็เลยแบบ บอกว่าแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าเขาเสียดายมากจริงเขาอยากลง มีใครคนไหนอยากพาลงชวนเลยนะ น้ำคลองต่างๆเนี่ยโคตรเก่งเลยคนนี้ ใช่ไหมโนรินใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้า
โหแล้วจะโหแล้วโหแล้ว
จะเป็นโครงการไฟฟ้า
อึ่งโง่แล้วอึ่งเนี่ย อึ่งโง่แล้วเนี่ยอึ่งเขาเมาว่าเราว่ายน้ำเก่งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะอ๋อไม่ใช่ ว่ายใช่ค่ะหนูว่ายแบบนี้เก่งใช่หนูว่ายแบบนี้ แต่ถ้าว่ายแบบนี้ไม่น่านะ
หาดำก็ดำลง
เห็นแล้วเฉียวเลยไม่หมอ ถ้าเกิด ตกลงไปเนี่ยโอ้โหจะเป็นยังไงเนาะ
เอ็งอยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้ว่าตกลงไปเนี่ยจะแนวตรงรู้ว่าแนวเฉียวถ้าเกิดหลุดออกนอกกระทะไปทำไงอ่ะ
นั่นน่ะสิงั้นเองก็ขยับเข้าไปใกล้ๆ
จ้ะโอ้โหแต่มันสูงนะเนี่ยเนาะ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เป็นยังไงเอง ตรงไหมล่ะ
โอ้ยตรงจ้า โอ้ยตรง
เต่าเป็นไงบ้าง
โขกหัวโขกไงหาเรื่อง
ชื่อบัตรกี้หลุดนะดีที่จับไปนี่ได้จะหล่นอย่างนี้เลยเนี่ย
หัวโขกหาเรื่อง
ขาร่วงไป
ลงไปหัวแค่ตีโผล่มา
ดีแล้วจับหนูอยู่
หัวโขกหัวโขก
บอกให้ลงมา
ไม้
พี่เตาเมื่อกี้เอาหัวไปโขกไม้เหรอ
เอาหัวไปโขกไม้ไง
เหลือแล้วโหไม่ตะกี้มันจะหล่นไปข้างล่างไงเราไปคว้าเนี่ยแล้วพี่เขาดึง
แล้วหัวก็โขกไง
ใช่
ข้างล่างเอา
ผมก็นี่
ไม่ออกแน่เลยดิโอ้ หน้าแรงแรงไม่ออก
เฮ้ย โอ้ยโอ้โห เป็นไงกลางไหมโอ้โห กลางกระทะแป้เลยโอ้โห จุก
โอ้นี่ไม่ธรรมดา
อยู่นี่ปูเป้เก่งกับผมอีกดูนะเขาจะกระโดดจากข้างบนแล้วลงมาเลย ผมยังมีอะไรลองไงปูเป้ไม่มีอะไรลองนี่ดูแล้วกัน
นี่มีใช้ stand-in เลยไหมครับ
ฮะอะไรนะฮะ
ใช้ stand-in เลยไหมครับ
stand ไม่ใช้เลยเดี๋ยวดูน้องปูเป้กระโดดจากข้างบน นี่เอาฮะ ละครทั้งหนังใหญ่แล้วไม่มีใครเกินน้องปูเป้ดูแล้วกัน ข้างบนนี่สูงประมาณกี่เมตรเนี่ย3กี่เมตรไม่รู้
3 เมตร
ก็3 เมตรเนาะ แล้วดูน้องปูเป้4 เมตรก็โดดลงมาไม่มี stand-in แล้วก็ทะ นี่ฟังเสียง เอาหน้าลงไม่ใช่หลังลงเลยเอาหน้าลงตับแล้วหันมาจะหน้าแบนอย่างนี้เลย นี่ดู โอ้โหอันนี้ยังไม่หายจุกเลย โอ้ย โอ้ยเจ็บหลังไอ้ผมหันหน้าไปทางไหน นางเอกมาแล้วเอ้ย ไอ้นางโกงมาแล้วอันนี้นางโกงนะไม่ใช่นางเอกนะ เขามีฝาแฝด นี่ดูนะพอนางเอกหล่นมานี่จะหน้าแบนอย่างนี้เลย
ตลกไม่ออกแล้วหัวโขกแล้ว
น้องไม่กล้าเล่นไงให้ผมเล่นแทน
สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่